สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเจช่องเจพรเต่างอยนะคะ สวัสดีค่ะที่ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้เจพรพามาหน้านะคะ อ๋อมีผู้ชายขับรถเข้ามาด้วยค่ะ โอ้โห ดู ดูจะไปได้ไหมคะ ดูลุ้นค่ะลุ้นไปก็ติดแล้วค่ะ โอ้โห ติดลม จะลงมาเนี่ย โอ้โห โอ้โหเฮียเฮียเฮีย <laughs> ไปดิ อือหือ เอาซะแวนเลยนะ อ่าพาลูกพาหลานมายกมือขึ้นหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะโบกมือขึ้นหน่อย ไหนไม่เอาไปไหน วันนี้เรามาหน้านะคะเด้อ มาอย่างหรอคะ มาทำอะไรดูต้นไม้นะคะ ต้นอะไรเฮียอันเนี่ย หืม ต้นผงชูรสหรือเปล่า โอ้โห รู้สึกว่าข้าวจะโรยๆแถวนี้ไหมคะ อือหือ คงจะเขียว สุมทุมผุม สุมอะไร พูดไทยไม่คล่องเนาะ สุมทุมพุ่มไม้ ใช่ไหม นี่ดู นะคะ ต้นอะไร ชะอม หรือผักสามขานะคะ ดูเขาชอบเขาคงจะชอบมากเลยนะคะ ดู อือหือ ดูดาราหน้าเด็กของเรานะคะ มีลูกสาวโตแล้วนะคะ น้องชื่ออะไรคะ ชื่อน้องไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อย วันนี้น้องไหมมาทำอะไรคะ มาทำอะไรคะ ถือเสียมถือจอบมา มาช่วยป๊าป๊าทำอะไรคะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าปลูกต้นไม้เลยนะคะ เราก็จะปลูกกันวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะคะ วันแห่งอายุยืนยาวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ ดาราหน้าเด็กของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องถืออะไรมาน้องน่ะ
ต้นมะดันค่ะ
อ๋อต้นมาดันนะคะ เราจะดันกัน <laughs> ดันต้นไม้นะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นไม้นะคะ ไปดู โอ้ป่านี่ร่มรื่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ค่ะ สวน การฟาร์มสเตย์นะคะ เพิ่นเฮ็ดโฮมสเตย์แล้วเพิ่นก็มีสวนมีไฮ่มีนานะคะวันนี้ เพิ่นพาชวนเจ๊พรมาปลูกต้นไม้นะคะ ไปรีวิวการปลูกต้นไม้กันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ใบมะกรูดและกดช่องติดตามเจ๊พรเต่างอยนะคะ
เอาลงไหน ไม่ ถ้าเอาลงนี่ ถ้าเอาลงนู่น ก็ไอ้นี่ ถ้าเอาลงนี่ก็อันนั้น ริมฝั่งนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว ตรงนี้จะ